สวัสดีค่ะ น้ำจาก NTB HOME ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้น้ำพาทุกท่านมาเยี่ยมชมโครงการกัสโต้พหลโยธินสายไหม หรือที่เรียกกันว่ากัสโต้สายไหมค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ ต้องบอกว่าทำเลดีมากๆ เพราะว่าอยู่ติดถนนใหญ่สายไหม อยู่ระหว่างซอยสายไหม 45/1 และสายไหม 45/2 ค่ะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ เพราะว่าติดรถไฟฟ้าสายสีเขียว ติดทางด่วนมอเตอร์เวย์ค่ะสำหรับหลังนี้นะคะจะเป็นฟังก์ชันขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ในส่วนของโรงจอดรถหน้าบ้านกว้างๆแบบนี้นะคะ สามารถจอดรถได้ 2 คันนะคะทำหลังคาปูกระเบื้องทำโรงรถไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วอยากเข้าชมด้านในกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวตามน้ำกันเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำจะพาทุกท่านไปชมค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นในส่วนของห้องโถงในบ้านนะคะสำหรับห้องโถงนะคะจะมีขนาดค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะเราเปลี่ยนกระเบื้องเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะคะทำให้สะอาดตานะคะแล้วก็ทำความสะอาดง่ายค่ะเดี๋ยวน้ำจะพาไปดูในส่วนถัดไปกันค่ะ ถัดมานิดนึงนะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะคะทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วมีในส่วนของอ่างล้างจานค่ะ ถัดมานะคะจากห้องครัวนะคะสำหรับในส่วนนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้องน้ำด้านล่างค่ะในส่วนของห้องน้ำด้านล่างเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ปูพื้นให้ใหม่ทั้งหมดนะคะพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวเดี๋ยวไปดูในส่วนถัดไปจากห้องโถงนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นในส่วนของหลังบ้านนะคะหลังบ้านนะคะเราต่อเติมทำหลังคานะคะแต่ว่าเราทำไว้ให้โล่งๆโปร่งๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครจะซักล้างหรือทำอะไรนะคะหรือจะทำเป็นครัวไทยนะคะก็สบายๆเลยค่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านบนกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะเราก็ปูพื้นให้ใหม่ทั้งหมดค่ะปูเป็นลามิเนตลายไม้ค่ะทำให้สบายตานะคะเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของห้องที่1กันเลยค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนที่1ด้านบนนะคะด้านบนจะมีขนาด3ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำค่ะอันนี้คือห้องแรกที่น้ำพามาดูนะคะก็จะมีขนาดค่อนข้างกว้างพอสมควรค่ะสำหรับหน้าต่างเป็นบานสไลด์นะคะเปิดรับลมได้สบายเลยค่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องนอนที่2กันค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของห้องที่2นะคะก็จะมีขนาดกว้างพอสมควรนะคะสำหรับท่านใดนะคะอยากใช้สอยนะคะทำเป็นอะไรก็แล้วแต่ความสะดวกสบายของแต่ละบ้านเลยค่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนถัดไปกันค่ะ สำหรับถัดมานะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำด้านบนค่ะห้องน้ำด้านบนจะเป็นประตูแบบ connect เข้าหากันระหว่าง Master Bedroom กับในส่วนกลางนะคะแล้วก็สำหรับพื้นเราเปลี่ยนให้ใหม่สุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดค่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ Master Bedroom กันเลยค่ะเดี๋ยวน้ำพาทุกท่านเข้ามาชมค่ะ และในส่วนของ Master Bedroom นะคะก็จะมีขนาดค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะสามารถวางเตียง King Size ได้สบายๆเลยค่ะห้องนอน Master Bedroom จะอยู่ในส่วนของหน้าบ้านนะคะมีหน้าต่างบานสไลด์ประตูบานสไลด์เปิดไปรับลมรับแดดยามเช้านะคะที่ระเบียงได้ด้วยค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการพาเยี่ยมชมบ้านโครงการกัสโต้พหลโยธินสายไหมสำหรับท่านใดที่สนใจน้ำจะทิ้งรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนี้ทักกันเข้ามาเยอะๆนะคะอย่าปล่อยให้บ้านดีๆแบบนี้หลุดมือไปก่อนจากกันไปน้ำฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ
สนใจติดต่อ NTB Home ได้ที่เบอร์โทร 0993566623 หรือแอดไลน์ได้ที่ @NTBHome นะคะ